พี่น้อง มังนาวน้ำปลาลุงสันอดใจบ่ไหวพี่น้องซิมก่อนนะ พี่น้อง แซ่บพี่น้องเต็มวันคักพี่น้อง สวัสดีครับลุงสันต์พาแซ่บพี่น้อง เมื่อนี้วันหยุดของลุงสันพี่น้องแต่ว่าลุงสันสิพาไปจ่อเบิงอบตเล็กพี่น้อง หรือว่าเซฟเล็ก อบต ผู้เดียวกันพี่น้อง ว่าอบตสิพากินนี่ยังพี่น้องมื้อนี้ อ่าได้เวลาพี่น้อง ตามมาพี่น้องมาจ่อเบิง อ้าวอบตว่ายังไงหันอบต นี่ครับอบต
อ้าวสวัสดีครับ มามาพากินลาบเป็ด
อบตสิพากินหยังน้อมานี่ ลาบเป็ดดิ
ลาบเป็ดลาบเป็ด
เฮ็ด
เบิ่งเนี่ยซอยหนังออกมาโอ้ยงามครับ
เฮ็ดยังก่อนนี่สามดาวบ่
สามดาวสามดาว
สามดาวเลียดแปลงสูตรอุบล
จัดไป
โอ้พี่น้องว่าพี่น้อง อบตลงมือเองเลยพี่น้องมานี่ โอ้ยอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวอีกจักหน่อยอบตเพิ่น เลี้ยเนื้อแล้วพี่น้อง จะสิพาเบิ่งอีกทีนึงพี่น้อง
พูดนะเนื้อ
โอ
ข้าวก็ตั้บบานมันได้
ย พี่น้องลุงสันได้มักไอ้ลิงปิงพี่น้อง มักลิงปิงมาเสียวมาใส่ไอ้ ต้มเป็ดพี่น้อง มาเบิ่งพี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ไม่ใช่บักขามเปียกใส่เพื่อทุกอย่างแล้ว
เอา ใส่จะตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย
เนี่ยมักลิงปิงมันมันสิเปรี้ยวพี่น้องเปรี้ยวแซ่บ สมเพาะพอดีเปรี้ยวแซ่บพี่น้องอ้าวพี่น้องนี่ต้มเป็ดพี่น้อง นี่หนังมันพี่น้องนี่ นี่เซฟเรียก หรือว่าอบตสิ สิทอดพี่น้อง สิทอดที่สามดาวพี่น้อง เสียบน้องกันพี่น้องมาถ้าพี่พี่น้องมานี่ พาเบิ้งที่มันไหลไงพี่น้อง นี่ครับเซฟตี้เสียตี้แกตุลแสน
พี่น้องปกไป
อ่ากำลัง ซอยเนื้อเป็ดพี่น้อง ทีมงานลุงสันหลายแน่พี่น้อง เอาแซ่บๆนะ
ครับครับ
อืม นี่พี่น้อง เนื้อเป็ดล้วนแล้วพี่น้อง อันนี้เลือดแป้งพี่น้อง เสียพรเขตพี่น้องสูตรอุบล เลือดแป้งเป็ดพี่น้องสูตรอุบล
หอมข้าวกระเทียมนี่มึง ยังนี่
อันนี้ อันนี้ใบบักกูด เสียตีเป็นคนหั่นพี่น้อง
ใช่ใช่
หอมพี่น้องหอมหอม
ตัวน้องมาชิดปากเนาะ
เอาใส่ใส่ใส่นี่ใส่นี่
ยัง
นี่
ใส่เลือดใส่ใส่
เอาโอ้
เลือดเดี๋ยวแบ่งเลือดให้ใส่เลือดจ้ะบ่
ใส่ได้ทั้งขวด
ใส่หัว
ท่านซุปเลือดเดียวเลย
เลือดสุกๆลงมาเลย
ซุปแล้ว ยังไงวะ
เลือดแปลงสูตรอุบลพี่น้องเสียพรเป็นคนคิดพี่น้อง บ่แซ่บให้ไปหาหมอรถมาเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดของลุงสันพาแซ่บพี่น้องพาพี่พาน้อง แซ่บประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องหอมห่วยพี่น้อง
ไปมาแล้วพี่
ใส่หอมใส่หอม โอ้หอมกับหมอหนึ่ง มันลายน้ำหอมบ่หรือลายน้ำเป็ดวะ เส้นปูน้ำปลาบ่เนี่ย ลูกสัน ถ่าซิมพี่น้องเดี๋ยวเอาสอดมันก่อน
เขาไม่บอกให้ยกเขาให้ยก
เอ้ยมันโยกเยกมากถอยไกลได้โยกเยกมึง กูอยากมึงผู้เดียวเหรอ เริ่มสุกเลยเส้นปลาบ่
ว่ามันจากว่าเป็นยังไง จังแห้งไป เติมไป
พี่น้อง มังนาวน้ำปลาลูกนั้นอดใจบ่ไหวพี่น้องซิมก่อนนะ พี่น้อง แซ่บพี่น้องแต่วันคักพี่น้อง อีกทีนึงพี่น้อง
ปลามา เกิน
ประเด็ก
น้ำปลา
เติมไปมาเดิน
อ๋อเยี่ยมคนคน
แซ่บผงชูรส
ใส่แล้ว ไม่ต้องใส่
ผงชูรสหนึ่งบ่ใส่บ่แซ่บพี่น้อง สงสัย โอ้แซ่บร่วมกันพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของลุงสันพาแซ่บ เอิ้นกำนันแม่
บอกไปส่งเรา
เอ้า บ่ส่งบ่
ก่อนจะไปส่งเรา สิเบิ้ง ไม่ต้องขวดหรอกครับปาน
โคไปแล้ว
ทุกคนเลย
สุดยอด อีหลี
เฮ้ย แซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอดคือแซ่บ
แม่น
บ่สุดยอดบ้านมันบ่แซ่บ สวัสดีครับสวัสดียามเป็นทางการอีกทีหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ลุงสันพาแซ่บพี่น้อง พามากินสามดาวเป็ดพี่น้องเลียดแปลงสูตรอุบลพี่น้อง มีต้มพร้อมเลยพี่น้อง นี่เป็นสามดาวผักแกมก็มีผักกาดหินผักซีลาวพี่น้อง ใบบัวบกผักก้านจองพี่น้อง หลายผักอยู่พี่น้องเนาะ อืม กะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดของลุงสันพาแซ่บจะพ่อประมาณนี้นะพี่น้อง ทีมงานคิดสามดาวสู่กินพี่น้อง บอกต่อหลายอย่างพี่น้องสู่ลุงสันพาแซ่บ เอาเลยพี่น้อง ว่าหลายมันน่าได้กิน โอ้ย ไอ้ ย่านหินพี่น้อง เขามัตตบานเฮาพี่น้อง แซ่บเหลือล้นพี่น้องเอ้ย โอ้ย สมพอดีพี่น้อง สมไปรวยสมบักลิงปิง เท่ามะขามเปียกเท่ามะลิงปิงพี่น้อง ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดจองพี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้อง ใบบัวบกพี่น้องแก่ซ้ำใน ถ้าลุงสันบ่ซ้ำในพี่น้อง ของกินกับลาบนะ แซ่บพี่น้อง กินแล้วทีมงานบ่กินน้ำพี่น้องทีมงานกินเหล้ากับแกล้มพี่น้อง ก็เลยให้ลุงสันนั่งโซโล่ผู้เดียว อืม ต้มก็แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวกันคือเก่าพี่น้อง ลุงสันต์พาแซ่บบรรยากาศวันหยุดพี่น้อง กินลาบเป็ดพี่น้อง เยี่ยวหินออกตาเลยพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องเด้อ ลุงสันต์พาแซ่บพี่น้อง มักก็ไลค์ถูกใจก็แท้ให้กำลังใจลุงสัน หรือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้อง กดติดตามได้บ่เสียหายพี่น้อง ไปคลิปหน้าลุงสันสิพากินหยังสิพาแซ่บหยัง ก็ลองติดตามกันอีกทีนึงพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ผมไม่ยังไรพี่น้อง ลุงสันขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ